สวัสดีครับ ตาเอกคนลุงครับ บ่ายวันนี้เข้ามาที่สวนไผ่อีกแล้ว มาจัดพันธุ์ไผ่ให้กับ เอฟ ซี ครับ พอดี เอฟ ซี เนี่ย สั่งพันธุ์ไผ่มาจาก จังหวัดระนองนะครับ ก็เลย ช่วงเช้าเนี่ยไปทำภารกิจ ที่อำเภอจะนะไปนั่งดูรถไฟ ช่วงบ่ายนะครับ หลังจากกลับมาทานอาหารเที่ยงเสร็จเรียบร้อยก็เข้ามาจัดพันธุ์ไผ่ให้กับเขานะก็สั่งพันธุ์ไผ่มานะครับ นี่ครับ อันนี้ไม่ใช่เอาไปทำไม้เท้านะครับ อันนี้เอาไปเพื่อปลูกครับนะอันนี้เป็นง่าวไผ่ซางหม่นครับนะง่าวไผ่ซางหม่น ตัวมันอาจจะหนาคดแต่ดูตามันครับ ตามันเนี่ยโหตาโบเลย ตาเยอะมากหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตาฝั่งนี้ แล้วฝั่งนี้ก็มีเต็มเหมือนกันนะครับ ดูแบบนี้รับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ เนี่ยติดแน่นอนนะครับ ติดแน่นอนเลย แล้วก็กอใหญ่นะครับ นี่ไผ่ซางหม่นนะครับ นี่นี่ นี่ก็ไผ่ซางหม่นนะครับ เนี่ยเป็นไผ่ซางหม่นนะฮะ เป็นไผ่ซางหม่นชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นไผ่อันนี้เป็นไผ่สร้างไพรครับไผ่สร้างไพรนะไผ่สร้างไพรไผ่ใช้ลำนะครับ ดูตาครับนี่นี่ตาเยอะเหมือนกันตาโบแบบนี้แน่นอนเลยครับ ชัดเจนพี่เดนบูนก็เรียก <laughs> นี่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 นะฮะดูรากครับ ชัดเจนเลย ไผ่ใช้ลำครับ อันนี้ไผ่ ไผ่สร้างไพรครับไผ่สร้างไพรหรือไผ่เสี่ยงไพร ของภาคอีสานครับนะอันนี้ตระกูลก็มาจากจังหวัดน่านครับนะฮะผมเอามาปลูกไว้ นะไม่กี่กอครับ แต่ว่าประมาณสัก สิบกว่ากอนะแต่ขุดขายให้กับ เอฟ ซี ไปเยอะนะครับนะขุดขาย เอฟ ซี ไปเยอะแล้วนะครับ ดูสวยๆนะฮะนะครับ ดูสวยๆมากนะครับ วันนี้สวยนะฮะสวยมากเลยนะจะส่งไปให้พี่โตที่ จังหวัดระนองครับอำเภอละอุ่นนะครับนี่นี่นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปส่งให้ นะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งนะครับ อีกรูปหนึ่งก็คือเป็น นี้นะครับ ตุ้มตอนเขาเรียกตุ้มตอนนะครับ ตุ้มตอน ตอนกิ่งใบซางหม่นนะนี่ใบซางหม่นเหมือนกันเป็นตอนกิ่งครับ นี่นะครับ ดูดูดูรากครับ ดูรากตอนกิ่งรากกำลังสวยกำลังขาวสวยเลยครับ รากแก่แล้ว นะครับ อันนี้ไปปลูกได้เลยเหมือนกันครับนะ เนี่ยเป็นไผ่ซางซางหม่นเหมือนกัน แต่นี่เป็นแบบตุ้มตอนหรือกิ่งตอนนั่นเองนะครับ ก็เหมือนที่ผมเอามาปลูกครั้งแรกครับผมมาปลูกครั้งแรกทั้งหมดนี้ก็เป็นกิ่งตอนแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะจะส่งไปให้ พี่โตที่จังหวัดระนองวันพรุ่งนี้นะครับคอยรับได้เลย พี่โตเคยสั่งมาหนึ่งครั้งครับ ที่ จากจังหวัดระนองนะครับ สั่งมาอีกสั่งมาหนึ่งครั้งวันนั้น นะครับ แล้วก็ วันนี้จะสั่งเพิ่มนะจะสั่งเพิ่มเอาไปปลูกเพิ่ม นะครับจะที่จังหวัดระนองนะครับ ก็โทรมาเมื่อเช้า ก็บอกว่าจะ ไปให้หน่อยนึงนะครับ ผมก็จัดให้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะส่งให้นะครับ ส่วนไผ่ตัวอื่นนะครับไผ่ตัวอื่นก็อย่างเช่นถ้าใครต้องการเป็นกิ่งตอนเนี่ยครับก็ทักกันมานะยังมีครับไผ่ซางหม่นกิ่งตอนก็มีอยู่ ไผ่สร้างไพรใครจะเอาก็ทักกันมานะครับทักกันมาใต้ อ่านี่ก็แล้วกันนะครับ หรือจะเป็นไผ่เลี้ยงนะไผ่เลี้ยงสามฤดูนะไผ่เลี้ยงสามฤดูก็ทักกันมานะครับถ้าใครต้องการ นะครับใครต้องการก็ทักกันมายังพอมีอยู่นะครับขุดให้ได้ นะครับหรือใครต้องการไผ่เก้าดาวโคลัมเบียนะครับไผ่เก้าดาวโคลัมเบียก็มีนะครับไผ่ใช้ลำลำสวยนะครับแต่ช่วงแรกๆอาจจะมีหนามสักหน่อยนึงแต่ทำ สามารถเอาไปสร้างโครงสร้างอะไรต่างๆได้เนี่ยแข็งแกร่งเป็นราชินีไผ่นะเออราชาไผ่นะครับ ส่วนซางหม่นนี่คือราชินีไผ่ก็เรียก นะครับ หรือใครต้องการเป็นไผ่ทำข้าวหลามนะฮะต้องการจะทำข้าวหลามบางคนก็ต้องการเออ ช่วงอายุเยอะๆก็อยากจะมีรายได้ก็ ไผ่ข้าวหลามเงินก็ไผ่ข้าวหลามกาบแดงครับเอาไปทำข้าวหลามโดยเฉพาะ นะฮะหรือว่าเอาไปตำตอกอะไรต่างๆได้นะครับเป็นไผ่ข้าวหลามกาบแดงก็สั่งเข้ามาได้นะครับ ส่วนไผ่ บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับไผ่กินดิบอ่ะไผ่กินดิบไม่ขมอ่ะครับก็มีอยู่นะครับก็มีอยู่ก็ทักกันมานะครับ ก็จัดส่งให้ได้นะครับ แล้วก็เป็นไผ่ ไผ่กิมซุงนะฮะไผ่กิมซุงก็พอจัดให้ได้นะครับไผ่กิมซุงหรือตรงลืมแล้งนะครับเนี่ยก็จัดให้ได้เหมือนกันนะครับประมาณนี้ครับประมาณนี้นะครับ เอ่อเดี๋ยวสั่งกันเข้ามาโทรเข้ามาหรือว่า สั่งกันมาได้เลยครับไม่ว่าจะเป็น แฟนเพจในใน ใน เฟซหรือว่าจะเป็นไผ่แฟน TikTok นะครับจากช่องตาเอกคุณลุง หรือว่าจะเป็นใน YouTube นะฮะขอบคุณมากที่ติดตาม YouTube กันมาตอนนี้เกือบเกือบพันคนแล้วนะครับติดตามกันมาก็ขอบคุณมากแล้วก็ สั่งไผ่กันมาโดยตลอดนะครับอยู่ทั่วประเทศนะ เอฟ ซี มีอยู่ทั่วประเทศขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ไว้วางใจสวนไผ่ตาเอกคุณลุงนะครับเพราะว่าเราบริการตรงไปตรงมาครับนะบางคนถามว่าแล้วผมมีจ่ายปลายทางไหมเก็บปลายทางไหมผมไม่ได้ทำครับเราไว้วางใจกันนะครับของโอนเอ่อส่งของแล้วก็ท่านโอนก็แล้วกันนะครับเป็นแบบนี้ไม่ไม่ยากนะครับเราทำแบบง่ายๆแบบบ้านๆนะครับแต่ไว้วางใจได้นะครับมีปัญหาอะไรก็โทรกันเข้ามาทักกันเข้ามานะครับเราคนกันเอง นะครับสวนไผ่ตาเอกคนลุงนะครับต่อไปก็อาจจะมีหลากหลายชนิดของพืชแต่ตอนนี้เอาเป็นไม้ไผ่ก่อนก็แล้วกันนะครับ นะเพราะฉะนั้นครับวันนี้ก็เข้ามาขุดให้ใครมาต้องการก็สั่งกันเข้ามานะครับตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ใน ใน เฟซบุ๊ก หรือว่าใน YouTube ก็แล้วกันครับ นะลืมนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะขอบคุณที่กดเป็นกำลังใจมานะครับ อย่าลืมกดติดตามทุกครั้งก็แล้วกัน เพราะว่าเราจะได้ นะพบกับสิ่งดีๆ มีปัญหาอะไรก็จะได้คุยกันแลกเปลี่ยนกันนะครับ วิถีคนทำเกษตรด้วยกันนะครับ โชคดีเป็นของทุกท่านนะครับ รวมทั้งผมด้วยสวัสดีครับ